สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้ไปกันที่สภาสังคมสงเคราะห์ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มอบทุนการศึกษาตามโครงการปันน้ำใจให้การศึกษา สามร้อยหกสิบแปด ทุน เป็นเงิน สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยนางตุ้มทองมุกศิรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มอบทุนการศึกษาตามโครงการปันน้ำใจให้การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโครงการดังกล่าวทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้สนับสนุนเงินให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อมอบให้กับเด็กพิการ บุตรของคนพิการ รวมถึงเด็กเยาวชน ที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีความจำเป็นในด้านการศึกษาจากกลุ่มคนพิการและครอบครัวที่มีรายได้น้อย การสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ถือเป็นการสร้างโอกาสสร้างอนาคต ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และโอกาสในการพัฒนาตัวเองของเด็กๆให้ดียิ่งขึ้น สำหรับเด็กพิการและเด็กเยาวชนที่ยากไร้ รับทุนรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบแปด ทุน เป็นเงิน สองล้านเก้าแสนบาทและในครั้งนี้เป็นการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิการและเด็กเยาวชนที่ยากไร้ที่ศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทุน ในส่วนที่เหลือที่อยู่ต่างจังหวัดจะมีการโอนเข้าบัญชีต่อไป ด้านประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่า สภาสังคมสงเคราะห์ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กพิการ บุตรของคนพิการ และเด็กเยาวชนที่ยากไร้เป็นอย่างมาก จึงได้จัดหาทุนการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญด้านการศึกษา มีนโยบายด้านการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืนขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง เคารพเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบิดามารดา ครูอาจารย์ จะได้เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว สังคมและประเทศชาติต่อไป
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้ดำเนินการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทุกรูปแบบ รวมไปถึงการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนนักเรียนต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นั้น อยู่ในพระอุปถัมภ์นั่นหมายความว่า ทำงานตามพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่เก้าจนรัชกาลปัจจุบัน อยากให้ลูกๆทุกคนได้สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทุกพระองค์สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นห่วงใยพวกเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการศึกษานั้นจะการเป็นการพัฒนาลูกๆเยาวชนเพื่อไปพัฒนาประเทศชาติสืบไป โครงการดังกล่าวนั้น สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงให้ความสำคัญ สนับสนุนงบประมาณในการมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคนพิการและลูกคนพิการรวมไปถึงนักเรียนเรียนดีแต่ยากจน เป็นจำนวนเงินถึงสองล้านเก้าแสนบาท ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ด้วย เมื่อเรารับทุนแล้วก็อยากให้ลูกๆทุกคนนะครับตั้งใจ ใฝ่การศึกษาพัฒนาตัวเอง และสิ่งสำคัญที่สุดการได้รับทุนนี้เป็นการดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อไปสร้างครอบครัวของตัวเองให้เป็นปึกแผ่น จะได้ไม่เป็นปัญหาของสังคม